นี่แล้วเองเล่นหนักขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็แค่ซ้อมอะครูอีกอย่างมันก็เป็นแค่อุบัติเหตุครับ นี่มึงถึงขั้นต้องฟ้องครูเลยเหรอวะเป็นเด็กอนุบาลหรือไง
นั่งลง
อะไรอะเปรี้ยว
เงยหน้าขึ้น
โอ้ย
ไหนบอกไม่เป็นไรเก่งนะ เจ็บปะเนี่ย บวมหมดแล้วเนี่ย อุ้ยพี่ฟ้า มันเลือดออกเต็มเลยอ่ะนี่แผลใหญ่อยู่นะเนี่ย เจ็บมากปะเนี่ย โอ้ย เจ็บมากปะ ทำเอง ทำเอง ทำเอง
อะไรของเขาวะ
ไอ้ฟ้า
ครับครู
ครูมีอะไรหรือเปล่าครับให้ผมตามมาทำไม
ข้าก็จะถามเองว่าเองอ่ะให้สายฟ้าไปเป็นครูลงนวมเหรอวะ
ก็ผมเห็นมันว่างอยู่ในครู
นี่แล้วเองเล่นหนักขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็แค่ซ้อมอะครูอีกอย่างมันก็เป็นแค่อุบัติเหตุครับ นี่มึงถึงขั้นต้องฟ้องครูเลยเหรอวะเป็นเด็กอนุบาลหรือไง
มันไม่ได้ฟ้องข้าหรอกข้าเห็นเอง ข้าไม่รู้ว่าเองสองคนมีปัญหาอะไรกัน แต่เองอยู่ค่ายเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันเองก็สมควรจะเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอวะ ข้าขอนะอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ครับครู
ถ้าทำความเข้าใจกันได้แล้วนะก็จับมือขอโทษกันซะ
ใจมัน spark เพราะเธอถูกสเปค
ตัวอาจจะเล็กแต่ว่ามาฉันใหญ่
อย่างอื่นก็เล็ก
เฮ้ย แล้วหนักหัวใครวะ
ไม่ทำไม